ได้มีการพิจารณาถึงการที่จะช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องเกษตรกรรายย่อยนะครับ โดยมีแนวทางในการดำเนินการ ที่จะจัด เงินงบประมาณนะครับเพื่อที่จะ ช่วยดูแลพี่น้องเกษตรกร โดยเชื่อมโยงกันกับขนาดพื้นที่ปลูกยางพารานะครับ แล้วก็ได้มีการ คำนวณไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่นะครับ โดยที่ สามารถคำนวณได้ว่าเป็นการ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในระดับราคา หก บาทต่อกิโล ดังนั้น จำนวน สามสิบ บาท สามสิบ กิโลต่อไร่ต่อเดือนนะครับ หก บาทต่อกิโลระยะเวลา เจ็ด เดือนนั้นจึงคำนวณมาเป็น เงินงบประมาณที่จะสนับสนุนให้ไร่ละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท